คอนเซปต์ของพวกเรานี่คืออะไร คิดถึงก็มาหา ตามมาก็ตามใจ โอเค คนเยอะจริงๆเลยนะฮะ อะไรนะครับ อันยองยืนนานๆอาจจะเมื่อยมองเราเรื่อยๆอาจจะหลงรัก อยาก ไม่อยากเป็นหรอกเด็กดีอยากเป็นเด็กพี่มากกว่า
เดี๋ยวนี้เริ่มมีการตอบโต้
เดี๋ยวนี้มีการตอบโต้
นะ ไม่ยอมให้อ้อยฝ่ายเดียว
เดี๋ยวนี้คำว่าเหนียงเริ่มมาใหญ่
ตัวใหญ่มากฟอนต์ใหญ่มาก
ตัวใหญ่ฟอนต์ใหญ่ฟอนต์ใหญ่
มีอยู่ป้ายเดียวเลยฮะ
ฟอนต์ใหญ่กับคำว่ารัก
มีมงด้วยมีมงด้วย
รัก อ่ะ
มีมงด้วย
ไหนไหน
นะ
ไหนมาเหรอ
อย่า
หรือว่าชื่อไหน อ่ะถ้ามาขนาดนี้เราต้อง